ผมลุงเจี๊ยบเบอร์เกอร์ทำธุรกิจเบอร์เกอร์อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระชลบุรีครับ ซอสทำเองหมูหมักเองขนมปังทำเองสูตรขนมปังที่ทำมานาน 20 ปีแล้ว ก็ต้นทุนที่ต่ำลงเราก็จะขายได้ราคาที่ต่ำลงเริ่มแต่เช้าเลยตั้งแต่6 โมงเช้า ที่ขอบอ่างก็จะมีพวกนักวิ่งจักรยานน้องๆมานั่งเล่นกันมันเป็นผลตอบรับที่ดีเลยอะให้ความสุข สูตรของผมที่ทำให้มันเราชอบขนมปังที่นุ่มอยู่แล้วก็เลยทำให้มันนุ่มมากนุ่มเป็นพิเศษแต่ก็ทำยากพอสมควร <laughs> ทำทิ้งทำขว้างเยอะมากครับลองผิดลองไปเรื่อยลองสูตรนู้นสูตรนี้ แล้วก็ในรสชาติของเราเป็นของไทยๆสไตล์ไทยครับสไตล์บ้านเราเป็นรสชาติที่ไม่เลี่ยนไม่เบื่อแตกต่างจากรสชาติอื่นๆของเมืองนอกที่เขาทำกันมาทั่วไปนะก็เลยกลายเป็นของไทยๆที่ถูกปากคนไทยไป ตั้งแต่แรกๆผมจบเทคนิคชนผมเรียนจบมาผมก็ไปเป็นเซลล์ขายรถแล้วก็มาเป็นขึ้นมาเป็นไฟแนนซ์ตอนเป็นเซลล์ตอนที่ทำไฟแนนซ์นี่ก็ดีครับ40ไฟแนนซ์ล่มก็เลยต้อง ตกงานกัน ส่วนมากผมจะคิดก่อนทำอะไรต่อได้บ้างคิดเผื่อล่วงหน้าว่าต้องทำอะไรมั่งผมก็เลยคิดเผื่อไว้แล้วว่าต้องขายของช่วงนั้นช่วงที่เปิดท้ายกำลังท็อปฮิตมากก็เลยมาขายสัตว์เลี้ยงกับเขาเล่นก็ดีครับเอิญเรามีลูกอะฮะกลัวลูกจะไม่ดีต่อสุขภาพเลยมาทำเบเกอรี่อยู่พักหนึ่งพอดีมีโอกาสได้เข้าไปขายในโรงเรียนทำอยู่ในนั้นก็ประมาณ10 ปี ช่วงที่ขายเบเกอรี่ช่วงแรกๆก็ดีครับขายได้ดีดีมากเลยแหละทีนี้พอขายไปมันเริ่มอยู่ตัวมันเริ่มอิ่มตัวแล้วก็มาเป็นโควิดนี่แหละ โรงเรียนปิดปิดเปิดปิดเปิดอยู่จนไม่ไหวนะฮะเลยได้จังหวะก็เลยลองเอาเบอร์เกอร์ออกมาขายดู วันแรกที่เราเริ่มพี่ผมเริ่มนะมาก็คือผมมีรถเก่าๆคันแหละรถตู้ฮะเก่าๆคันหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเริ่มเลยครับไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นผมหยิบเตาขึ้นรถหยิบของขึ้นรถโต๊ะตั้งขึ้นเลยเพราะต้องมีข้อแม้มากๆมันคงจะเริ่มยากนะฮะเริ่มเลยวันนั้นก็ไปนั่งเล่นๆเลยครับผมกะอย่าไปคิดเยอะครับว่าจะต้องยอดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไม่มีข้อแม้ดีกว่าในการเริ่มต้นกับทุกอย่างที่ผมทำ ก่อนหน้าเบอร์เกอร์ก็ขายทุกอย่างครับน้ำเต้าหู้ปังโกก็ขายผัดไทยไปเรียนเลยครับเอาไปเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเริ่มจากทำโดนัทก่อนอันแรกแล้วก็เริ่มทำขนมปังไปเรียนสูตรหาสูตรหาอะไรไปเรื่อยๆ มันคือความชอบนะฮะเราชอบความแตกต่างจากคนอื่นเขามากกว่าเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆใครเขาทำอะไรได้เราก็เรียนรู้ไว้เผื่ออนาคตเราอาจจะได้ทำอะไรเลี้ยงชีพอะไรได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องตรงสายอาชีพที่เราเรียนมาก็ได้ โอ้ให้ทุกอย่างเลยครับให้โรงงานให้บ้านให้ความสุขผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะผมก็เดินหน้าต่อเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่ไหวก็อย่าถอยอย่างเดียวท้อได้ครับ ที่เขาว่าท้อได้อย่าถอย เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆถอยเมื่อไหร่กำลังใจมันจะหายช่วงหนึ่งจะหายไปแล้วก็จะแย่เดินหน้าอย่างเดียวขอทุกคนครับเวลาถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยท้อได้ อย่าไปถอยมัน